ขั้นตอนการขออนุญาตเจาะน้ำบาดาล
ขั้นตอนที่ 1 เตรียมเอกสารเจาะน้ำบาดาล ผู้ต้องการขออนุญาตติดต่อพนักงานน้ำบาดาลประจำท้องที่ในเขตน้ำบาดาล โดยเตรียมเอกสารดังต่อไปนี้ 1. หนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน 2. หนังสือมอบอำนาจและสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มอบอำนาจ กรณีผู้ขอรับใบอนุญาตไม่มายื่นด้วยตนเอง พร้อมติดอากรแสตมป์ 30 บาท 3. หนังสือใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงาน กรณีโรงงานอุตสาหกรรม 4. หนังสือรับรองนิติบุคคล กรณีผู้ขอรับใบอนุญาตเป็นนิติบุคคล โดยเจ้าพนักงานจะออกใบรับคำร้อง และดำเนินการตรวจสอบเอกสารภายใน 1 วัน หากถูกต้องครบถ้วน จึงเสนอผู้มีอำนาจดำเนินการพิจารณาออกใบอนุญาต แล้วก็ให้ชำระค่าธรรมเนียม เป็นอันเสร็จขั้นตอนแรก
ขั้นตอนที่ 2 เจ้าพนักงานจะพิจารณาลักษณะของบ่อตามขนาดและพื้นที่ โดยบ่อขนาด 2 ถึง 3 นิ้ว ปริมาณน้ำไม่เกิน 100 ลูกบาศก์เมตร อาจใช้เวลาเพียง 1 ถึง 2 วัน แต่หากเป็นบ่อที่มีขนาดใหญ่ เช่น บ่อขนาด 5 นิ้วขึ้นไป ปริมาณน้ำมากกว่า 300 ลูกบาศก์เมตร ก็อาจกินเวลาพิจารณาถึง 17 วัน
ขั้นตอนที่ 3 ในการขออนุญาตขุดเจาะน้ำบาดาล เมื่อได้รับอนุญาตแล้วก็สามารถดำเนินการเจาะน้ำบาดาลตามความประสงค์ได้ แต่ผู้เจาะน้ำบาดาลนั้นจะต้องปฏิบัติตามกฎกระทรวงกำหนดประเภทการใช้น้ำบาดาล และการขอใบอนุญาตและการออกใบอนุญาตเกี่ยวกับการประกอบกิจการน้ำบาดาล พ.ศ. 2556 และระเบียบกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ว่าด้วยหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขในการพิจารณาออกใบอนุญาต และต่อใบอนุญาตประกอบกิจการน้ำบาดาล พ.ศ. 2560 เท่านั้น ขั้นตอนที่ 4 หากต้องการตรวจสอบวิเคราะห์สภาพน้ำ เพื่อวิเคราะห์คุณลักษณะทางกายภาพและทางเคมี เพื่อให้ตรงตามความประสงค์การใช้งาน สามารถดำเนินการส่งให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้ 1. การเก็บตัวอย่างจากบ่อน้ำบาดาลจะต้องสูบน้ำทิ้งอย่างน้อย 15 นาที ก่อนเก็บตัวอย่างน้ำ 2. ภาชนะที่ใช้เก็บตัวอย่างควรเป็นขวดแก้วหรือขวดพลาสติก 3. ล้างทั้งขวดและฝาด้วยตัวอย่างน้ำที่จะเก็บประมาณ 2-3 ครั้ง แล้วเก็บให้เต็มขวดประมาณไม่น้อยกว่า 1.5 ลิตร 4. เขียนฉลากติดข้างขวด มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ หมายเลขบ่อน้ำบาดาล ใบอนุญาตเจาะบ่อน้ำบาดาล พิกัด สถานที่ตั้ง ความลึกของบ่อ ชื่อผู้เก็บตัวอย่างน้ำ วันที่เก็บตัวอย่างน้ำ 5. นำส่งวิเคราะห์